เดี๋ยวเรามาดูพระสูตรเรื่อง ความกระเสือกกระสนไปตามกรรม ทำไมถึงชื่อว่าความกระเสือกกระสนไปตามกรรมเดี๋ยวเราลองฟังดู พระผู้มีพระภาคของเรานะได้ตรัสเรื่องนี้กับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมปริยาย อันเป็นเหตุแห่งความกระเสือกกระสนแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ธรรมที่เป็นไปเพื่อความกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลายก็ทำปริยาย อันเป็นเหตุแห่งความกระเสือกกระสนเป็นอย่างไร สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่อาศัย กระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติ กระทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นผู้หยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ การกระทำทางกายของเขาคด การกระทำทางใจของเขาคด การกระทำทางวาจาของเขาคด คติ ของเขาคด อุบัติของเขาก็คด สำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสน ได้แก่งูแมลงป่องตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ความอุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้ เขาย่อมอุบัติก็คือกำเนิดด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้น ซึ่งเป็นผู้กำเนิดแล้ว ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทของกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ หรือถ้าอ่านให้เข้าใจง่าย การอุบัติของสัตว์ย่อมมี เพราะมีกรรมอันทำแล้วด้วยประการอย่างนี้ อันนี้คือก้อนแรก จากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่า บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติ กระทำอนิทินนาทาน หรือเป็นผู้ลักทรัพย์นั่นเอง เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด การอุบัติของเขาก็คด สำหรับผู้มีคติคด มีการอุบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสน ได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลายการอุบัติของสัตว์ทั้งหลายย่อมมีได้ เพราะกรรม ที่ทำแล้วอย่างนี้ คือ สัตว์นั้นย่อมอุบัติด้วยกรรมที่ตนทำไว้ ผัสสะอันเป็นวิบากทั้งหลายย่อมถูกต้อง สัตว์ผู้อุบัติแล้ว จากนั้นพระองค์ก็ตรัสถึงเรื่องของ กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม การพูดโกหก การพูดคำหยาบ การพูดยุยงให้แตกกัน การพูดเพ้อเจ้อ การมีจิตพยาบาท การเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น และการมีมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด พระองค์ก็ตัดแยกทีละข้อเหมือนกันว่า ถ้ามีปกติกระทำกาเมสุมิจฉาจาร ก็จะกระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็คด คติก็คด การอุบัติก็คด เมื่อทุกอย่างคดอย่างนี้ พระองค์ตรัสว่าไปได้แค่สองทางคือ ไม่นรก ที่มีทุกข์โดยส่วนเดียว ไม่งั้นก็สัตว์เดรัจฉาน ที่ถือกำเนิด เป็นลักษณะของความกระเสือกกระสน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อเห็นมนุษย์แล้วก็จะกระเสือกกระสน ซึ่งการอุบัติก็คือการเกิด ก็ย่อมมีแก่สัตว์ทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้ สัตว์ก็ เกิด นะหรืออุบัติตามกรรมที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ เมื่อเกิดแล้วผัสสะ ก็ จะถูกต้องกับสัตว์ผู้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็เหมือนกรรมดำ มีวิบากดำก็อย่างนั้นเลยว่าทำแล้ว ก็ได้รับผลอย่างนั้น กรรมขาวมีวิบากขาวทำแล้วก็ได้ผล กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว ทำแล้วก็ได้ผลอย่างนั้น ถ้าทำกรรมดำก็จะเข้าถึงโลกที่มีแต่ความทุกข์โดยส่วน ผัสสะอันเป็นทุกข์ก็จะถูกต้องเขา ถ้าทำกรรมขาวก็จะเข้าถึงโลกที่มีความสุขโดยส่วนเดียว ผัสสะ ที่ เป็นเหตุให้เกิดสุขก็ถูกต้องเขา แต่ถ้าทำกรรมทั้งดำทั้งขาวก็จะเข้าถึงโลกที่ มีสุขและทุกข์ปะปนกันไป ผัสสะที่เป็นเหตุให้เกิดสุขและทุกข์ก็จะถูกต้องบุคคลนั้น ลักษณะนี้ก็เหมือนกัน ความกระเสือกกระสนไปตามกรรมก็อย่างนี้ และสุดท้ายพระองค์ก็สรุปว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อาศัย ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น พระองค์ก็ตรัสว่านี้แลเป็นธรรมปริยาย ที่แสดงเหตุแห่งความกระเสือกกระสน กลายเป็นว่าการที่ เรามากระทำสิ่งเหล่านี้เป็นปกติ ก็จะเป็นเหตุให้ไปได้สองทางก็คือ สัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉาน ส่วนสัตว์เดรัจฉานก็จะกลายเป็นว่าเป็นกำเนิด ที่มีลักษณะกระเสือกกระสน เคยจะเจอคนแล้วก็วิ่ง หางจุกตูดไปลักษณะน่าจะคล้ายๆอย่างนั้น อันนี้ก็คือถ้าเราไล่ดูจริงๆมันก็คืออกุศลกรรมบททั้ง10ประการนั่นเอง นั่นก็คือการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม อันนี้ก็คือส่วนของกาย นะการพูดโกหกการพูดยุยงให้แตกกันการพูดคำหยาบการพูดเพ้อเจ้อ อันนี้เป็นส่วนของวาจา การเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น การพยาบาทและการมีมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดนี่ก็คือส่วนใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีพวกนี้อันใดอันหนึ่ง เพราะพระศาสดาของเราก็ตัดไล่ทีละอันทีละอัน แล้วก็บอกว่าถ้ามีอันนี้ทำอันนี้เป็นปกติ ก็ไปได้แค่สองทางคือสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉาน ทำอันนี้เป็นปกติแค่ข้อเดียวก็ สัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีมากกว่านี้ ดังนั้น ถ้าเราเห็นใครเป็นแบบนี้อยู่แต่ปัจจุบันเขายังอยู่เป็นสุขนะเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ไปเดือดร้อนอะไร เพราะสุดท้ายแล้วพอถึงเวลากรรมมันให้ผล นะเขาก็จะได้รับผลเป็นทุกข์เอง อันนี้ก็คือเรื่องของความกระเสือกกระสนไปตามกรรม